ขายกันนะไม่ใช่เอามาขายกันเขาเป็นคนขยันนะเขาเป็นคนทำงานหาเงินเก่งมากนะขยันนะแต่เขาก็ใช้เก่งพอๆกับหานั่นแหละ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีเขาเลยแบบว่าเจ้าชู้นิดนึงค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะแบบ ก็จะโอ้ถ้าสมัยนี้ก็แบบมีโลกหลายใบมากนะจ๊ะเขาจะเรียกว่าโลกหลายใบใช่ไหมสมัยนี้นะคะโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยพี่นะบางทีขับรถพาลูกขับรถเล่นนี่ยังไปเจอเขานั่ง ดื่มเบียร์กับสาวอยู่ก็มีนะทุกคนลูกเห็นนะเพราะแม่ขับรถอยู่ <laughs> แบบนี้ประจำนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตคนเรานะจะไปต่อได้หรือไม่ไปต่อได้ไม่ได้อยู่กับคนอื่นนะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะเราเป็นคนกำหนดชีวิตเราเองนะคะและที่สำคัญเราต้องมี background ที่ดีก็คือว่าเราต้องมี กำลังใจที่ดีอ่ะเราต้องมีว่าเราทำเพื่อใครนะเรามาเหนื่อยเนี่ยเรามาเหนื่อยเพื่อใครพี่อรวีถึงบอกว่าพี่มาอยู่ทุกวันเนี่ยเพื่อแม่เพื่อลูกพี่เพื่อหลานพี่พี่เคยพูดเสมอเพราะพี่เอาคำพ่อพี่มาพูดตลอดใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้พ่อพี่เสียไปแล้ว3 ปีเนาะ เนี่ยแหละปีนี้แหละค่ะปีที่3ครบปีที่3เดือนตุลานี่แหละก็ครบ3 ปี พ่อเคยบอกว่า ครอบครัวมันก็เหมือนรถใช่ไหมเหมือนเรารถลากใช่ไหมพ่อกับแม่ก็เหมือนเราลากลูกอ่ะพ่อกับแม่ใช่ไหมลูกก็จะ บ้านครอบครัวก็คือเหมือนรถแล้วลูกก็อยู่ข้างบนลูกอยู่บนรถลากของเราแล้วทำยังไงถ้าเราลากไม่ดีลากกันคนหนึ่งลากคนหนึ่งหยุดแบบนี้เดี๋ยวสักวันล้อมันก็จะหลุดใช่ไหมเพราะมันไม่ออกแรงไม่เท่ากันพ่อจะบอกตลอดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันไหนถ้าเราเหนื่อยเราก็อย่าให้กับว่าครอบครัวอย่าให้คนที่อยู่บนรถลากนั้นตกลงมาให้คุยกันแล้วก็ จอดรถดีกว่าพ่อบอกจอดรถแล้วก็บอกว่า แล้วก็เอาลูกลงมาดีๆไม่ต้องให้เขาได้บาดเจ็บนั่นคือคำพูดที่พ่อบอกพี่ตลอดนะเพราะฉะนั้นพอพี่เลิกกับแฟนพี่แล้วก็เลยไม่มีการทะเลาะกันไงทุกคนเพราะว่าในเมื่อเราไปต่อไม่ได้เราก็มานั่งคุยกันเท่านั้นเองนะแต่พี่ก็ไม่เคยโกรธเขาไม่รู้เขาโกรธพี่หรือเปล่า <laughs> แต่เขาก็เคยบอกกับลูกว่านะถึงพ่อจะมีใครกี่คนก็ไม่เหมือนแม่ไม่เหมือนแม่เราสักคนนะเขาก็บอกลูกแบบนั้นนะแต่พี่หนิงก็บอกลูกว่าเออพ่อเธอคิดไว้คิดได้ก็ตอนก็บอกว่าคิดได้ตอนขวานบินแล้วนะบอกแบบเนี้ยมันสายไปแล้วลูกมันกลับไม่ได้แล้วทุกวันนี้แม่ก็มีชีวิตใหม่ของแม่แล้วอะไรประมาณนี้นะทุกคนนี่แหละเหตุผลนะเหตุผลว่าทำไมพูดเรื่องแม่วันนี้แม่นะคะถึงแม้ลูกจะโตแค่ไหนนะ เราก็ยังห่วงใยอยู่เหมือนที่แม่พี่อรวีห่วงใยพี่อรวีตอนที่พี่เนี่ย แยกทางกับสามีพี่นะถ้าไม่มีแม่นะถ้ามีแม่คอยเป็นไม้ค้ำยันให้นะป่านนี้พี่ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้สามีร่ำรวยมากมายแต่พี่ก็มีความสุขในแบบที่ตัวเองได้เลือกแล้วพี่เคยบอกแม่ว่าแม่ นิ้งพี่จะใช้คำพูดแทนตัวเองพี่จะใช้ชื่อตลอดบ้านพี่จะใช้คำแทนตัวเองว่าชื่อนะจะไม่ว่าหนูนู่นนี่นั่นนะจะใช่อย่างน้องก็จะบอกหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยหน่อยหนึ่งน็อตอะไรก็จะพูดแทนตัวแบบนี้แม้แต่พูดกับพี่หนิงนะน้องน้องน้องทุกคนนะก็จะใช้แทนตัวเองว่าชื่อตลอดพี่บอกแม่ถ้าหนิงผิดหวังนะ ในชีวิตนะ นับจากนี้ไปนะจะไม่โทษใครเลยนะแล้วเดินหน้าแล้วก็จะไม่ถอยหลังแค่นั้นแหละบอกแม่ วันข้างหน้านะไปมาอยู่อเมริกาแล้วไม่รู้นะว่าหนิงจะเจอชีวิตแบบไหนครอบครัวเขาจะดีไหมหรือสามีเขาจะดีกับเราไหมหรือต้องเกิดการหย่าร้างหรืออะไรกันในอนาคตหนิงบอกแม่เลยนะว่ายังไงหนิงก็ไม่กลับหนิงจะขอตายเอาดาบหน้าก็บอกแกแบบนั้นแกบอกว่าก็ แกก็แม่เขาก็บอกว่าก็ให้กำลังใจแต่พ่อจะบอกเสมอนะว่าพ่อมั่นใจว่าลูกเดินได้ พอพ่อบอกว่าหนิงเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจแล้วเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดพ่อจะคิดพ่อบอกแบบนี้นะสวัสดีนะคะพี่นิพาพรสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะมาฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะจ๊ะ ถ้าได้คุยก็คุยนานขี้โม้ด้วยนะพี่อรวีเนี่ย เดี๋ยวมาฟังเพลงแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะจ๊ะเรื่องชีวิตเรื่องราวกับแม่มีเยอะค่ะเดี๋ยวมาแชร์กันนะใครคิดถึงแม่บ้างเข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ บางครั้งแม่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเบื่อนะเบื่อครอบครัวที่เมืองไทยแม่ก็ไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักออมนะแต่พี่อรวีโชคดีที่มีแม่ที่น่ารักนะทุกคนไม่เคยรบกวนลูกเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนผัวไทยก็บ่มีไผ มาตั้งคำถาม แต่เป็นมาดามคำถามจากมาแต่ใส ลูกเขาจากคน ผัวเจ้าให้เงินใส่ไป ยามใดสิเฮ็ด